สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมอีกแล้วนะครับ กับนายอัมแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท แล้วก็วง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท อีกเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็ใส่เสื้อกีฬาสีมาอีกแล้ว แต่ว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับกีฬาสีแต่อย่างใดนะครับ แต่อยากจะมาพูดเรื่องราวที่เกิดขึ้นใน stage วันเกิดของน้องพิมนิชารีวชิระไพฑูรย์สมาชิกรุ่นที่ สาม ของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท นั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกว่า เป็น stage วันเกิดของน้องพิมเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย <coughs> มีเรื่องราวที่ น่าสนใจมากๆนะครับ ก็เอาแค่ตัวผมเองก่อนนะ เห็นรายชื่อออกมาก็รู้สึกว่าแบบโอ้ยอยากไปดูมากเลยแต่ว่า ช่วงนี้สุขภาพผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เลยไม่ได้ไปดูนะครับ ก็ จะประกอบไปด้วยแก๊งพอพอยอยอที่เออผมก็เพิ่งรู้ว่ามัน รุ่นสามเขามีชื่อแก๊งกันด้วยเนาะไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยน้องพิมพ์เจ้าของ stage วันเกิด อ่าน้องแพมแพม เขาเรียกว่าพี่สาวคู่ซีนะครับ หน้าเหมือนกันด้วย แล้วก็ น้องโยเกิร์ตแล้วก็น้องยาหยีนะครับ รวมแก๊งเป็นสี่คนก็โอ้เห็นแล้วน่าไปมากๆนะครับ แล้วก็ยังมี member อีกอื่นอีกมากมายก็มารวมกันเป็นเก้าชีวิตตามจำนวน stage ยุคใหม่ของรุ่นสามเขานะครับ แล้วก็ stage นี้เนี่ยต้องบอกว่ามัน สนุกสนานมากๆนะครับ ตั้งแต่ต้นจนจบแล้วเราก็ได้เห็น สิ่งดีๆที่มันแอบซ่อนอยู่ใน stage นี้ มากมายนะครับ อย่างแรกก็บอกไปแล้วนะครับ ก็คือ อการที่ น้องๆรุ่นสามเขามารวมตัวกัน เต็มอย่างเต็มที่นะครับต้องบอกว่าถามว่าทำไม รอบเนี้ยทำไมน้องพิมพ์ถึงโอ้โหชวนเดอะแก๊งมาครบได้ แล้วก็พี่ๆคนอื่นมาครบได้เนี่ยต้องบอกว่า ด้วยความที่น้องพิมพ์เป็นเด็กดีนะครับ เป็นเด็กดีมากๆเลยเรา เราตั้งแต่เราเห็นน้องพิมพ์เข้าวงมาจนมาถึงทุกวันนี้เนี่ยเราจะไม่ เราจะเห็นแต่แบบอ่ะความเจ้ยแจ้วความงุ้งงิ้งความเสียงเล็กๆน่ารักสดใสของน้องอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมครับ แล้วก็เราก็จะไม่เคยเห็นน้องทำตัวมีปัญหามี บทลงโทษน้องพิมพ์ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ถูกพักงานอย่างโน้นอย่างนี้เราไม่เห็นเลยเราเห็น แต่ความมุ่งมั่นในตัวน้องเสมอนะครับ ตั้งแต่ยุคแรกๆที่ เด็กมากๆเข้ามาประมาณสิบสองนะครับ ถ้าจำไม่ผิดสิบสองจะสิบสามแล้วก็ ร้องไห้อยู่บ่อยๆนะครับ ในยุคแรกๆเนาะแล้วก็ ค่อยๆ เก็บเลเวลตัวเองมาเรื่อยๆนะครับ จากที่ ร้องเต้นไม่เป็นตอนนี้ก็ ร้องเพลงดีขึ้นมากๆแรปได้นี่ก็สุดยอดแล้วนะครับ ส่วนเรื่องเต้นก็เต้นเก่งมากๆครับเต้น เพโมเดโมได้นี่ผมว่าสุดยอดแล้วนะผมก็เลยรู้สึกว่า เด็กคนนี้มีพัฒนาการ เรื่อยๆจริงๆแล้วก็เรื่องของสัมมาคารวะอะไรเงี้ยน้องน้องเป็นเด็ก ดีมากๆนะครับมันก็ทำให้ ผู้ใหญ่หลายคนก็เอ็นดูน้องๆนะครับเอาแค่ นอก stage วันเกิดนี้ก่อนนะครับก็คือน้องซัจจังนะครับ ก็อย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่าน้องพิมพ์เขา เขาคามิโอชิน้องซัจจังมาตั้งแต่ ก่อนเข้าวงแล้วนะครับ ก็ปลื้มซัจจังทุกอย่างนะครับแล้วก็ คล้ายๆน้องพันธุ์นะเนาะแล้วก็ พอน้องพิมพ์เข้าวงมาเนี่ย น้องซัจจังเขาก็เอ็นดูน้องพิมพ์มากๆนะครับจะเห็นว่ามีรูปคู่มีอะไรกันอยู่ ซึ่ง น้องซัจจังต้องรู้ต้องรู้ก่อนว่าน้องซัจจังไม่ไม่เอ็นดูใครง่ายๆนะครับถ้าไม่ใช่เด็กดีจริงๆถ้าไม่มีความมุ่งมั่นมีขยันจริงๆน้องซัจจังเขาก็ เขาคงไม่เอ็นดูนะครับแต่ว่าน้องพิมพ์ก็พิสูจน์ให้ตัวเองให้น้องซัจจังเห็นแล้วว่า น้องซัจจังนี่มุ่งมั่นมากๆที่อยากจะเป็นน้องพิมพ์เนี่ย มุ่งมั่นมากๆที่อยากจะเป็นไอดอลนะครับก็ทำให้ อ่าน้องซัจจังยอมรับแล้วก็เราก็เห็นกันอยู่ว่าเอ็นน้องซัจจังก็เอ็นดูน้องพิมพ์มากๆนะครับอ่ะมากันที่ เรื่องต่อมา อ่ะทุกคน น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วว่า stage นี้เนี่ยมัน ด้วยความที่มันเป็น stage วันเกิดเนี่ยมันจะมีเพลงพิเศษ ให้ ให้คือเจ้าของวันเกิดก็สามารถเลือกเพลงพิเศษได้ ใช่ไหมครับมาโชว์เพลงหนึ่งซึ่ง อ่ะตอนแรกอ่ะผมก็แอบคิดนะว่า น้องพิมพ์ชอบน้องซัจจังน่าจะเลือกเพลงคิมิโนะหรือเปล่าสรุป ไม่ใช่นะครับสุดท้ายก็เลือก เอ เอ็น Pleasure ซึ่งมันเป็นเพลงจาก อัลบั้มล่าสุด ของวง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท ที่น้องแชมพูเป็น center นะครับ ก็โอ้ผมพอผมได้ยินเพลงนี้ขึ้นมานี่ผมแบบ ว้าวเลยนะว่าแบบเอ้ย <coughs> คืออ่ะเราลองรู้ก่อนว่าก่อนหน้านี้ เราจะเห็นว่าอ่าเพลงของ ซี จี เอ็ม Fresh เอ้ยของ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท เนี่ย ก็จะมีน้องมิวสิกเอาชิงใหม่หนึ่งศูนย์หกมาโชว์แล้วหรือว่า น้องหลายๆคนนะเอามาลิเอาอะไรมาโชว์กันใช่ไหมเลือกเลือกมาโชว์ได้ซึ่งต้องบอกแหละว่า อ่า ด้วยความที่ณวันนั้นเนี่ย stage วันเกิดซึ่งพี่ๆที่เขาเอามาเนี่ยก็จะเป็น เป็นน้องเป็น member จากรุ่นที่หนึ่งรุ่นที่สองซึ่งมีความสนิทชิดเชื้อกับอิซึตะรีนาอยู่แล้วมีความคุ้นเคยกันตั้งแต่อิรีนามาอยู่ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะค่อนข้างคุยกันง่ายหน่อยแต่ว่า อย่างของน้องพิมพ์เนี่ยด้วยความที่เป็นรุ่นสามที่ ไม่ทันอิซึตะรีนาสมัยอิซึตะรีนาอยู่ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท รุ่นสามยังไม่ได้เข้ามา มันก็จะมีเรื่องของแบบเอ้ยจะได้เหรอจะขอได้เหรอแต่ว่าด้วยความที่รีนาเขาก็เป็นรีนานะครับก็ รุ่นน้องขอมารีนาก็เต็มที่อยู่แล้วแล้วก็จะเห็นเลยว่า รีนาก็เอ็นดูน้องพิมพ์มากๆนะครับก็มาอยู่ช่วย ซ้อมกันต่อนะครับช่วยซ้อมช่วยต่อท่าให้อะไรให้ตลอดนะครับ รีนาคนเดียวไม่พอนะครับเจ้าของตำแหน่ง center ใน ในเพลงนี้ก็คือน้องแชมพูก็ มาช่วยด้วยนะครับซึ่งต้องบอกว่าน้องแชมพูเนี่ย ปลีกเวลาพักของตัวเองนะครับจากซ้อมไซโยนาระคลออยู่ก็ปลีกเวลา พัก เขาเรียกว่าแทนที่ซ้อมไซโยนาระคลอเสร็จแล้วอะไรเนี่ยก็จะต้องมาอยู่ช่วย ซ้อม <coughs> รุ่นสามเนี่ยซึ่งแชมพูเด็กกว่าอาจจะเด็กกว่าด้วยซ้ำด้วยอายุเนี่ยนะครับก็มาอยู่ช่วยรุ่นสามต่อแล้วก็แบบ เต็มที่มากๆอยู่ต่อช่วยซ้อมให้อีกสองชั่วโมงก็คือเวลาพักก็จะน้อยลงไปอีกนะครับ ก็ต้องบอกว่าถามว่าแชมพูทำอย่างนี้ทำไมก็เพราะว่าแชมพูเขาก็ เอ็นดูไอดอลด้วยกันนะเนาะน้องพิมพ์เขาก็ type เดียวกับแชมพูเลยแบบเสียงเล็กๆนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มเหมือนกันนะครับก็ มันก็เลยสื่อถึงกันได้นะครับนี่ก็คือสิ่งที่สังเกตได้นะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยอ่ะ ย้อนกลับไปที่ อ่า member รุ่นสามที่เขามาเต้นกันหน่อยนะครับก็ต้องบอกว่าด้วยความที่พอมาเลือกเพลงพิเศษที่มันเป็นเพลงนอกวงเนี่ย มันคือเพลงของ ซี จี เอ็ม ไม่ของ บี เอ็น เค เนี่ยมันก็ทำให้ ต้อง ซ้อมกันหนักขึ้นจากที่ปกติก็ซ้อมกันเหนื่อยอยู่แล้วก็ต้อง ซ้อมกันหนักขึ้นเพื่อต่อท่า เอ เอ็น ให้ชาติให้ได้นะครับซึ่ง ไอเพลง เอ เอ็น เนี่ยดูเหมือนจะเต้นง่ายเนาะสรุปเออผมก็น้องฟังน้องๆพูดดูคือมันมันไม่ง่ายเลยมันเต้น มันเต้นยากมากๆแล้วมันเหนื่อยมากๆนะครับก็ ถ้าน้องพิมพ์ไม่ใช่เด็กดีผมก็ว่าไม่มีไม่น่าจะมีใครมา ยอมทุ่มเทให้อย่างนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆสำหรับ stage นี้นะครับก็ น่าภูมิใจน่าปลาบปลื้มใจกับน้องพิมพ์นะครับที่ มีคนรักแล้วก็ยอมเสียสละยอมช่วยเหลือทุกอย่างอย่างนี้นะครับก็เห็นง่ายๆเลยก็คือถ้าน้องไม่เป็นเด็กดีแบบนี้ก็คงไม่มีใครช่วยเหลืออย่างแน่นอนนะครับก็สำหรับใครที่ อยากจะก้าวเข้ามาอยู่ใน วงนี้ในอนาคตจะเป็นรุ่นสี่หรือจะเป็นรุ่นสองของ ซี จี เอ็ม อะไรก็ตามเนี่ย ให้เอาน้องพิมพ์เป็นตัวอย่างนะครับเข้ามาแล้วต้องมุ่งมั่นต้อง พัฒนาตัวเองอยู่เสมอมีสัมมาคารวะต่อรุ่นพี่ ต้อง ทำตัวเองให้เก่งให้ได้เคารพรุ่นพี่อะไรก็แล้วแต่นะครับผมอาจจะเรียบเรียงคำพูดไม่ถูกแต่ว่าเนี่ยแหละสิ่งที่น้องพิมพ์ทำรวมกันเนี่ยมันก็ทำให้ member พี่ๆหลายๆคนเขาก็เอ็นดูน้องแล้วก็ช่วยเหลือน้องนะครับแล้วก็ทำให้ stage มันออกมาสมบูรณ์แบบได้ที่สุดอย่างที่เรา ได้เห็นกันนะครับอ่าสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าอย่าลืมไปให้กำลังใจน้องพิมพ์กันด้วยนะครับเข้าไปคอมเมนต์เข้าไป พูดถึง stage วันนั้นว่าเป็นอะไรยังไงนะครับผมว่าน้องพิมพ์น่าจะดีใจมากๆเลยผมว่าน้องอ่านทุกคอมเมนต์อย่างแน่นอนนะครับ โอเค ไว้ตอนหน้าค่อยว่ากันใหม่ คงมีเรื่องดีๆ มาเล่าอีกนะครับ เรื่องของงาน fan festival ก็เดี๋ยว ได้ มารีวิวกันแน่ๆนะครับ ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ